ใครก็ตามมีใบเสร็จนะครับเกี่ยวกับการโอนเงินบริจาค ตอนนี้ผมได้มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับอยู่ที่ปู่มหามุนี อยู่ที่เต้ถุงแดง นะครับ กลุ่มของพี่โรสน่าจะมีการรวบรวมได้นะครับและส่วนตัวที่ผมเนี่ยพยายามส่งมาที่ผมด้วยให้ได้มากกว่าสิบรายขอสิบท่าน สิบคนที่จะเป็นอัศวินในการมอบอำนาจให้ผมนะครับในการไปดำเนินการต่างๆนะครับและก็ จะมีการส่ง หลักฐานทั้งหมดไปที่ปปงภายในสัปดาห์นี้อีกเช่นเดียวกัน ผมกำลังรวบรวมคลิปทั้งหมดแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้อง นะครับนะมันก็แปลกดีนะมีคนบอกจะไปชี้แจงที่ปปงนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะกล้าไปจริงเปล่านะฮะเอาเลยครับเชิญตามสบายครับไปชี้แจง นะครับนะยื่นอะไรยื่นไปเลยครับอ่ามันจะได้ จะได้เป็นหลักฐานนะครับนะแค่นี้เอง อ่าแล้วก็ ทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีของพวกเราแล้วที่จะแสดงพลังในการตรวจสอบเข้าไป เดือนนี้ทั้งเดือนผมรับรองแน่เดือนนี้ทั้งเดือน นะครับ นะธันวาคมเนี่ยทั้งเดือนนะครับจะเป็นเดือนที่มีการประดังเข้าไปในตรงนั้นเหมือนทุกอย่างจะยิงเข้าไปตรงนั้นทั้งหมดเลย นะครับความจริงนะครับกฎหมายนะครับนะครับความจริงกฎหมาย แล้วก็ความถูกต้องจะต้องเข้าไป นะครับ วันนี้ ไม่มีใครจองเวรใครนะครับเมื่อกี้แป๊บๆเข้ามาไม่ได้มีใครจองเวรใครมันเป็นการตรวจสอบ ใครอยากให้มีการดีเบตระหว่างจอร์จกับอีคิวไหมครับ ใครอยากให้มีการดีเบตระหว่างจอร์จกับอีคิวกดเก้าครับพี่น้อง เผื่อเขามาดูอยู่ครับเผื่อพวกเขามาดูอยู่ นะครับผมพร้อมเสมอนะครับ ถ้าจอร์จเห็นการส่งสัญญาณตรงนี้ไปนะครับ จอร์จติดต่อรายการได้เลยนะครับ จอร์จโทรไปบอกรายการได้เลยนะครับว่าพร้อมจะดีเบต นะครับพร้อมจะดีเบตกับทาง เอ่ออิคคิวซัง นะครับ นะ ในวันนั้นจะเป็นวันที่สังคมเราจะได้รู้ว่าความจริงคืออะไร เพียงแต่ผมไม่แน่ใจว่าจอร์จจะกล้าไหม นะผมไม่แน่ใจว่าจอร์จจะบอกกับ เอฟ ซี ตัวเองไหมว่าอย่าไปดูเขาอย่าไปฟังเขากดถอนติดการติดตามเขาไปเลย ทุกท่านครับต้อง กดติดตามผมให้ได้ตามปกตินะอย่าให้ลดหวบหายไปอายเขาเลยนะครับ แสดงว่าคำสั่งของไอ้จอร์จมันศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน นะครับ นะแสดงว่าคำสั่งของไอ้จอร์จมันมีอำนาจ พวกเราจะต้องไม่ตกอยู่ในอำนาจของไอ้จอร์จ นะครับเราจะต้องไม่ตกอยู่ในอำนาจของไอ้จอร์จ เรามาช่วยกันทวงความเป็นธรรมให้กับสังคม นะครับได้ยินข่าวว่าอีกประมาณไม่เกิน สามสี่ วันจะมีการตรวจสอบหนึ่งเรื่อง กลางเดือนจะมีการตรวจสอบหนึ่งเรื่อง และถัดไปก็เป็นคดีของผมอีกหนึ่งเรื่อง เพราะฉะนั้นเดือนธันวาคมจะมีแถมไปก่อนสามซองน้ำตาล สามซองน้ำตาลนะแน่ๆ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือซองที่สี่คือภาษี โกรธไหมจอร์จ จอร์จโกรธไหม จอร์จโกรธคนอื่นไหมที่เขาไปร้องขอตรวจสอบ แต่จอร์จเคยโกรธตัวเองไหมว่าตัวเองเคยทำอะไรถูกหรือไม่ วันนี้จอร์จไม่ต้องโทษใคร นะครับ นะได้ยินข่าวว่าจะไปออกรายการอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแหมถ้าไปคนเดียวมันรู้สึกมันไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ นะครับแต่บออเคยติดต่อผมมาผ่านทาง <coughs> ทีมประสานงานมาว่าเนื่องจาก จอร์จ ไม่ว่างก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนอยากให้ อยากให้สองคนมาเจอกัน อยากให้สองคนมาเจอกัน และ ถกและก็เถียงกันไปเลย ให้มันชัดเจน จะจะ ไม่ต้องทำตัวเป็นอีแอบด่าหยาบคายโอ้แสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดี นะครับ นะครับ นะ ในเมื่อมันมีการเลื่อนแล้วนี่เนาะ มันมีการเลื่อนแล้วนี่ นะแสดงว่าว่างแล้วนี่ แสดงว่าว่างแล้วนี่ ติดต่อไปเลย ติดต่อไปเลยบอกพร้อมแล้วครับว่าง มีการเลื่อน นะครับผมจะได้รับรับรับเลยรับปากรับคำแล้วก็เดินทางขึ้นเครื่องบินไปเลย จะมี การดีเบตกันอย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้เป็นภาพที่น่าดูมากเลยนะ จะเป็นประวัติศาสตร์ของการต่อสู้เลยนะ นะครับ นะ เออ นะครับอันนี้ผมไม่ได้ท้านะแต่ผมรู้สึกว่าเราน่าจะไปพิสูจน์ความจริงกัน นะครับเราน่าจะไปพิสูจน์ความจริงให้สังคมทั้งประเทศได้รู้กันว่าใครกันแน่ที่โกหก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแปดแสนแปดล้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องอะไรอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ แปดแสนแปดล้านแล้วก็เรื่องของการฟอกเงินใครโกหก จอร์จกล้าไหม อ๋อเปลี่ยนเป็นไอ้ป๊อตโอเค โอเค เอาเปลี่ยนชื่อใหม่ครับพี่น้อง นะครับ ถ้าไอ้จอร์จ ไม่กล้ารับคำท้าก็เปลี่ยนเป็นไอ้ป๊อต ไอ้ป๊อตกับซาร่าแล้วกัน นะครับเออ เออเอาไอ้ป๊อตดีกว่าโอเค นี่ผมกระตุ้นเลยนะแล้วจะมีใครจะมีการส่งใครไปร้องบรรยาเชิญตามสบายครับผมพร้อมจะไปสู้ นะครับผมพร้อมจะไปชี้แจง นะครับ แล้วแต่งตัวให้หล่อๆในการไปแถลงนะครับเชิญตามสบายเลยครับพี่น้อง เออผมเอาแน่งั้นเนี่ยผมรับคำท้าเลย นะครับไม่ใช่ว่าอยากจะไปโด่งดังอะไรหรอก นะนะไม่ใช่จะโด่งดังอะไรหรอก เพียงแต่แค่ต้องการไปพิสูจน์ความจริง นะครับผมจะไปพร้อมบารมี นะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีของ เทวดาที่หลายๆคน สวดภาวนาให้ผม โดยเฉพาะแม่หญิง ทุกท่านครับอย่าลืมเข้าไปตามกดติดตามกดกดติดตามแม่หญิงให้ผมหน่อยนะ เป็นการขอบคุณแม่หญิงพารวย นะครับ นะ พี่หญิงไม่แม่หญิงเอาใหม่พี่หญิงพารวยแหมปักหมุดได้ไหม ใครปักลิงก์พี่หญิงพารวยให้หน่อยนะครับแอดมิน นะครับเอาต่อไปเรียกไอ้ป๊อตแล้วกัน เออไอ้ป๊อต นะครับ นะครับเอาเลยไปเลยอย่าลังเลไม่ต้องไปเชื่อเมีย ไม่ต้องไปเชื่อที่ปรึกษาอะไร เราไปแบบลูกผู้ชาย ปักลิงก์เลยครับแอดมิน แอดมินมีปักลิงก์ไหมครับ ปักลิงก์ของพี่หญิงพารวยให้ผมหน่อยนะครับแอดมินนะครับคุณ นิกุลนะครับช่วยปักลิงก์ให้หน่อยครับ โอ้ขอบคุณมากครับคุณ อะไร เอ อี นะครับ นะ นะครับเราจะไปพิสูจน์กันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัวก็ได้หมายถึงว่าไปดีเบตกันเลย คุณพูดก่อนผมจะให้คุณพูดก่อน แล้วเดี๋ยวผมชี้แจงตามคุณพูดก่อนผมชี้แจง นะครับ คุณ จะได้พิสูจน์ให้กับ เอฟ ซี ของคุณไงไอ้ป๊อต คุณจะได้พิสูจน์ให้ เอฟ ซี ของคุณว่าคุณพร้อมที่จะพิสูจน์ความจริง คุณอย่าพยายามใช้ เอฟ ซี นะครับเป็นตัวประกันเป็นโล่มนุษย์ คุณต้องสู้ด้วยตัวคุณเองโดยการพาความจริงไปพิสูจน์กันที่ช่องใดช่องหนึ่ง ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นไอ้ป๊อตนอกจากเปลี่ยนชื่อไอ้จอร์ดแล้ว คุณกล้าไหมครับ ผมพร้อมเสมอนะครับ ทุกท่านรอดูแล้วกันว่าคืนนี้เขาจะตอบผมว่ายังไง นะครับนอกจากคำด่าหยาบคาย คำบูลลี่